จำนวนอตรรกยะตอนที่สอง สวัสดีครับหลังจากที่น้องๆได้รู้จักทั้งจำนวนตรรกยะและอตรรกยะกันไปแล้ว วันนี้น้องๆจะได้รู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนเต็มจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะกันครับ แต่ก่อนอื่นเราไปทบทวนเนื้อหาครั้งที่แล้วจากพี่อพอลโลกันก่อนดีกว่าครับ พร้อมแล้วคลิกที่ปุ่มทบทวนได้เลยครับ พบกันอีกครั้งนะครับน้องๆจำนวนอตรรกยะคือจำนวนที่ไม่สามารถเขียนแทนได้ด้วยทศนิยมซ้ำหรือเขียนให้อยู่ในรูปเศษ a ส่วน b ได้เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มที่ b ไม่เท่ากับศูนย์เช่น สิบหกจุดเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดเจ็ด เก้า เจ็ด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  เก้า เรื่อยไป ลบ สี่จุดสามเก้าเก้าสาม สามเก้าเก้าสาม สามสามเก้าเก้า เรื่อยไป น้องๆครับจากที่ได้เรียนมาแล้วว่าจำนวนตรรกยะคือจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษ a ส่วน b ได้ เมื่อ b เป็นจำนวนเต็มและ b ไม่เท่ากับศูนย์ ตัวอย่างเช่น ศูนย์ ลบหนึ่ง สาม สามจุดเจ็ดแปด เศษสองส่วนห้า และ สองจุดศูนย์หนึ่งสี่ เป็นต้น ดังนั้นจากความหมายของจำนวนตรรกยะเราจึงสามารถแบ่งจำนวนตรรกยะออกได้เป็นสองส่วนใหญ่คือจำนวนเต็มกับเศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม เราจะมาดูที่จำนวนเต็มกันก่อน จำนวนเต็มแบ่งออกได้เป็นสามชนิดคือจำนวนเต็มบวกได้แก่ สอง สาม ห้า จำนวนเต็มศูนย์คือ ศูนย์ จำนวนเต็มลบได้แก่ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสามจำนวนตรรกยะพวกต่อมาคือเศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มเช่นเศษหนึ่งส่วนสอง ลบเศษสามส่วนเจ็ดและ ห้าจุดสามเก้า หลังจากดูจำนวนตรรกยะมาแล้วเรามาดูที่จำนวนอตรรกยะกันบ้าง จำนวนอตรรกยะคือจำนวนที่ไม่สามารถเขียนแสดงในรูปเศษ a ส่วน b ได้เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มที่ b ไม่เท่ากับศูนย์เช่น สามจุดหนึ่งสี่สองสามหกห้าหนึ่งสี่แปดสอง เรื่อยไป และ สองจุดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ เรื่อยไป น้องๆเห็นไหมครับว่าตัวอย่างของจำนวนอตรรกยะข้างต้นเราไม่สามารถจัดชุดตัวเลขหลังจุดทศนิยมของจำนวนอตรรกยะแต่ละจำนวนให้เป็นชุดตัวเลขที่ซ้ำกันได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ตอนนี้น้องๆคงรู้จักทั้งจำนวนตรรกยะและอตรรกยะเป็นอย่างดีแล้ว ต่อจากนี้ที่มีจำนวนอีกชนิดที่อยากแนะนำให้น้องๆรู้จักนั่นคือจำนวนจริงครับ จำนวนจริงคือจำนวนที่เป็นทั้งจำนวนตรรกยะหรือจำนวนอตรรกยะครับ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายขึ้นก็คือจำนวนใดก็ตามที่เป็นจำนวนตรรกยะหรืออตรรกยะถือว่าเป็นจำนวนจริงทั้งหมดนั่นเองครับ เอาล่ะครับน้องๆมาดูแผนภาพของจำนวนจริงกันครับ จากภาพจะเห็นว่าจำนวนจริงแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่คือจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะ ซึ่งจำนวนตรรกยะก็ยังแบ่งได้เป็นจำนวนเต็มและเศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม สุดท้ายจำนวนเต็มแบ่งออกได้เป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มศูนย์และจำนวนเต็มลบ ดังนั้นจำนวนใดก็ตามที่ตรงกับลักษณะชนิดจำนวนตามแผนภาพ ถือเป็นจำนวนจริงทั้งหมดนั่นเองครับ น้องๆคงทราบมาแล้วว่าเราสามารถแทนจำนวนตรรกยะแต่ละจำนวนได้ด้วยจุดบนเส้นจำนวน สำหรับจำนวนอตรรกยะเราก็สามารถแทนได้ด้วยจุดบนเส้นจำนวนเช่นกันครับ การหาจุดบนเส้นจำนวนที่แทนรากที่สองของสอง นั้นอาจใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสมาช่วยในการหาได้ดังนี้ครับ บนเส้นจำนวนกำหนดจุดที่แทนศูนย์และหนึ่งเป็น A และ B ตามลำดับ จะได้ส่วนของเส้นตรง เอ บี เป็นด้าน เอ บี ยาวหนึ่งหน่วย ลากส่วนของเส้นตรง บี ซี เป็นด้าน บี ซี ตั้งฉากกับด้าน เอ บี โดยให้ส่วนของเส้นตรง บี ซี ยาวหนึ่งหน่วย ตามทฤษฎีบทพีทาโกรัส จะหาด้าน เอ ซี ได้ดังนี้ ด้าน เอ ซี ยกกำลังสองเท่ากับด้าน เอ บี ยกกำลังสอง บวกด้วยด้าน บี ซี ยกกำลังสอง จะได้หนึ่งยกกำลังสองบวกด้วยหนึ่งยกกำลังสองได้ผลลัพธ์เท่ากับสอง ดังนั้นด้าน เอ ซี เท่ากับรากที่สองของสอง เมื่อใช้ A เป็นจุดศูนย์กลางรัศมี เอ ซี เขียนส่วนโค้งวงกลมตัดเส้นจำนวนที่จุด D จะได้จุด D ที่แทนรากที่สองของสองบนเส้นจำนวนครับ เอาล่ะครับเราลองมาดูการหาจุดที่แทนค่าพายบนเส้นจำนวนกันครับ ซึ่งสามารถทำได้ดังนี้ เนื่องจากพายเท่ากับความยาวของเส้นรอบวงของวงกลม หารด้วยความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลาง ถ้าเราสร้างวงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวหนึ่งหน่วย ความยาวของเส้นรอบวงของวงกลมนั้นจะเท่ากับพาย หรือกล่าวได้ว่าพายเท่ากับความยาวของเส้นรอบวงของวงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวหนึ่งหน่วย เราสามารถหาจุดบนเส้นจำนวนที่แทนพายได้โดยกลิ้งรูปวงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาวเท่ากับหนึ่งหน่วย จากจุดที่แทนศูนย์บนเส้นจำนวนไปทางขวาบนเส้นจำนวนให้ครบหนึ่งรอบ จุดที่รูปวงกลมกลิ้งไปได้ครบหนึ่งรอบนั้นคือจุดที่แทนพายบนเส้นจำนวน จากเรื่องจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะเราสามารถเขียนแทนจำนวนจริงใดๆด้วยจุดบนเส้นจำนวนได้ และจุดใดๆบนเส้นจำนวนแต่ละจุดจะแทนจำนวนจริงจำนวนหนึ่งซึ่งอาจเป็นจำนวนตรรกยะหรือจำนวนอตรรกยะก็ได้ ดังนั้นเส้นจำนวนที่เรากล่าวถึงจึงมีชื่อเรียกว่าเส้นจำนวนจริง เป็นยังไงบ้างครับน้องๆคงมีความเข้าใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของจำนวนเต็มจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะแล้วใช่ไหมครับ และก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันเรามาสรุปเนื้อหากับพี่อพอลโลกันดีกว่าครับ น้องๆครับจำนวนจริงแบ่งออกเป็นจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะ ซึ่งจำนวนตรรกยะยังแบ่งได้เป็นจำนวนเต็มและเศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม นอกจากนี้จำนวนเต็มก็สามารถแบ่งได้เป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มศูนย์และจำนวนเต็มลบครับ น้องๆครับได้เวลาทำแบบฝึกหัดกันแล้วครับ จงเลือกคำตอบที่ถูกต้อง น้องๆครับ วันนี้ก็หมดเวลาลงอีกแล้วนะครับ มาติดตามกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ